สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดคือวันอาทิตย์นะคะ คุณนกกำลังพาทุกท่านนะคะ ไปท่องเที่ยว ไปเที่ยวชมนะคะ ห้างสรรพสินค้าของประเทศสวีเดนนะคะ ไปดูว่ามันจะเหมือนของประเทศไทยหรือเปล่านะคะ ติดตามคุณนกเลยนะคะ คุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไป รับชมนะคะ ความแตกต่างนะคะ ว่าห้างสรรพสินค้าของประเทศสวีเดนนั้น มีความแตกต่างกับประเทศไทยของเราอย่างไรนะคะ พอดีวันนี้ เป็นวันหยุดของคุณนกนะคะ คุณนกก็เลยพาทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ เรามา ร่วม เช็ค มาดู ความแตกต่างนะคะ ห้างสรรพสินค้าของ ประเทศสวีเดน กับประเทศไทยจะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ติดตามคุณนกเลยค่ะ รถค่อนข้างติดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ว ห้างสรรพสินค้าที่คุณนกกำลังนำพาทุกๆท่านเข้าไป เที่ยวชมนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่ ได้รับการปรับปรุงนะคะ แล้วก็เปิดใหม่นะคะ ทำให้การสัญจร จะติดขัดนะคะ แล้วก็คุณนกไม่ทราบว่าจะมีสถานที่ให้คุณนก ได้ จอดรถหรือเปล่านะคะ ไม่ทราบว่าจะมีสถานที่รองรับให้คุณนก มีที่จอดรถหรือเปล่านะคะ ตอนนี้คุณนกก็กำลังขับรถไปใน พื้นที่ที่มีการจอดรถนะคะ ทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า โอ้โหทำไมรถมันเยอะมากขนาดนี้นะคะ สงสัยข้างในนี้นะคะ คงจะเป็นมีสินค้าหลากหลายชนิดที่ มี ราคาถูกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันติดมา ห้างสรรพสินค้านี้เปิดมาประมาณได้1อาทิตย์แล้วนะคะ แต่โอ้โห ผู้คนก็ยังหลั่งไหลมานะคะ สังเกตได้นะคะ รถจะจอดเต็มเลยนะคะ ไว้ให้เกเดิน เอโกอะเฮเตอร์ ห้างสรรพสินค้าชื่อห้าง เอโกนะคะ เขาจะเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่9โมงเช้านะคะจนถึง2ทุ่มนะคะทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะป้ายเขาแจ้งเตือนนะคะ ชื่อห้าง เอโก <laughs> บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณนก ตัว E ภาษาอังกฤษทำไมคุณนก อ่านออกเสียงว่าตัว A ภาษาสวีเดนนะคะตัว E นะคะตัว E ของภาษาอังกฤษ ภาษาสวีเดนจะออกเสียงตัว A นะคะ คุณนกได้ที่จอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านเข้าไปในห้างกันเลยค่ะ ค่ะคุณนกจะโชว์เพื่อนๆเลยนะคะ สถานที่จอดรถนะคะ จะเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณนกโชว์แล้วใช่ไหมคะคุณนกนับว่าโชคดีเลยนะคะที่คุณนกได้ที่จอดรถนะคะ กำลังนำพาทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะเราจะเข้าไปในห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่า เอโก ซึ่งเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้านะคะจนถึง2ทุ่มนะคะ คุณนกจะโชว์เพื่อนๆนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่ดูนะคะ ลานจอดรถนะคะจะเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โหเยอะจริงๆ Vill du inte ha
Man måste ha
Kan ta ingen fara.
pengar nu. Jag har inga småpengar.
Hur mycket?
Jag vet inte. Är det 10 kronor?
10 kronor jag har här.
Har du?
Nej. อุ้ย darling
Ja.
มิน คุณนก ลืม กระเป๋านะคะ กระเป๋าสะพาย อยู่ที่รถนะคะคุณต้องกลับไป เอากระเป๋าก่อนนะคะเพราะว่า มีทรัพย์สินมีค่าอยู่ในนั้นนะคะ ค่ะ คุณนกก็ได้กระเป๋าแล้วนะคะ นี่คือกระเป๋านะคะ คุณนกลืมไว้ในรถนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ กำลังพาทุกท่านนะคะ เข้าไปในห้างสรรพสินค้านะคะ เราจะไป ดูเลยค่ะว่ามีสินค้า อะไรบ้างที่เป็นน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆอีกนะคะให้ดู บริเวณที่จอดรถนะคะ ค่ะทุกๆท่านค่ะตอนนี้คุณนกออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ด้านนอกห้างสรรพสินค้านะคะคุณนกไม่สามารถที่จะถ่ายทำในห้างสรรพสินค้าได้นะคะเพราะว่ามัน เป็น พิวอตนะคะ คุณนกไม่อยากมีปัญหานะคะ คุณนกก็เลย ออกมาถ่ายทำข้างนอกนะคะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ค่ะคุณนกกำลังเดินตรงไปที่รถนะคะ คุณนกกำลังจะไปอีก ห้างหนึ่งนะคะ กำลังจะเตรียมตัวไปทานอาหารนะคะอีกห้างหนึ่งนั่นก็คือห้าง วอลลาโบนะคะ เดี๋ยวติดตามกันไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้คุณนกนั่งอยู่ในรถแล้วนะคะ อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะเย็นนะคะกำลังตรงไปที่ห้างวอลลาโบนะคะ ไปดูอาหารอร่อยๆนะคะเป็นอาหารในรูปแบบบุฟเฟ่ต์นะคะคือ เราจะทานเราจะตักกี่ครั้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะคุณนกหิวแล้วค่ะ <laughs> ค่ะตอนนี้คุณนกมาถึงห้างวอลลาโบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมนะคะว่า บริเวณนี้นะคะมีที่จอดรถกว้างขวางเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ ที่เห็นเป็น แถบสีเหลืองนั่นนะคะนั่นก็คือห้าง อีเคียย่านะคะ ต่อมาก็เป็น รุสตา แล้วก็เป็น เฮิร์กสตาเดียม ซิเตียมบูโรเกต ออก แล้วนี่ก็คือ มองง่านะคะ มี เด็กมาล คือมี หลายยี่ห้อนะคะ หลายแบรนด์นะคะ ตามที่คุณนกโชว์ทุกท่านเลยนะคะ นี่คือบริเวณห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่มากเลยนะคะ